จ่าสิบตำรวจพิทักษ์พุ่มอ่ำครับ มาจากสาขานิติศาสตร์ครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาครับ ตอนนี้รับราชการตำรวจครับ เป็นตำรวจตระเวนชายแดนครับ เตรียมมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์อยู่ครับก็จะมาถึงวันนี้ ให้ความรู้ได้เพื่อนแล้วปะผู้คนต่างๆมากมายครับ ทางด้านเพื่อนครับ ได้มีความแบบช่วยเหลือกันในการทำงาน ภาคภูมิใจมากครับ ราชภัฏสวนสุนันทา
สวัสดีครับผม นายวรวิทย์พลอยงามครับนวัตกรรมการจัดการทุนมนุษย์และประกอบการครับตอนนี้ผมทำอาชีพเป็น ผู้ตัดสินครับผู้ตัดสินฟุตบอลครับผมวันนี้พร้อมเต็มที่ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับการฝึกซ้อมก็มีการฝึกซ้อมที่มหาลัยครับซ้อมใหญ่แล้วก็ซ้อมย่อยแล้ววันนี้เตรียมตัวมาอย่างดีครับแล้วก็มีครอบครัวมาให้กำลังใจก็เต็มที่ครับวันนี้ตลอดการเรียนในมหาลัยนะครับได้ทั้งวิชาความรู้นะครับประสบการณ์นะครับในการดูงานแล้วก็ประสบการณ์จากคณะคณาจารย์นะครับแล้วก็ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆในชั้นเรียนนะครับความภาคภูมิใจนะครับทุกๆครั้งนะครับที่ได้เรียนเข้าเรียนนะครับ
บัณฑิตมาจากบัญชีค่ะราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ ดูอบอุ่นค่ะ ก็มีผู้ปกครองมาเยอะมากมาย เป็นญาติกันตั้งแต่เล็กๆ ก็เห็นเขาเติบโตมาเรียนมหาลัยจบก็รู้สึกภาคภูมิใจมากค่ะ หวังว่าในอนาคตก็จะประสบความสำเร็จ
ชื่อสายลุงค่ะ มาจากคณะวิทยาการจัดการสาขาการบัญชีค่ะ ตอนนี้ทำงานเป็น supervisor ที่แมคโครค่ะ ความพร้อมที่เตรียมมาวันนี้ก็เออร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ตลอดการเรียนสิบปีให้อะไรบ้างได้เพื่อนค่ะ ทางคณะก็ให้ความรู้ความประทับใจต่อการเรียน อย่างอาจารย์ในคณะเนี่ยก็ค่อนข้างใจดี เป็นกันเองเงี้ย แล้วก็เขาก็สอนให้ความเข้าใจอยู่
รัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสวนสุนันทาก็โอเคนะร่มรื่นดีดูสดชื่นทุกคน happy ดีน้องนี่เขาเรียนที่มัธยมที่อยุธยาแล้วก็มาเรียนต่อที่สวนสุนันทาเขาเรียนจบรัฐศาสตร์ได้เกียรตินิยมด้วยนะ